นะครับวันนี้ ลูกค้าของเรานะครับลูกค้าคนสำคัญนะครับจัดโช้คพอแท้เลยนะครับเอาไปใส่กับรุ่นไหนครับนี่
เว็บร้อยสิบครับ
เวฟร้อยสิบ พร้อมกับ ไฮโดรลิกเบาะกันละมัดเลย ยังไม่พอนะครับทำผ่าหมากด้วย เสริมด้วยรีเลย์ สุดท้ายนะครับ ถือยังไงหมดถือไปยังไงได้นี่ อาร์มเจาะอาร์มย่นครับของ เอ็ม เอส อิตาลี จัดหนักนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับเอาไปใส่ที่บ้านเนาะ
ที่บ้านครับ
อันนี้แถมนะครับ โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมาก อ่านะครับ และเอามาทำไมแต่เช้าอีกนายอะไรอีกครับ
มามาทำสเตอร์ครับ
มาทำสเตอร์
ครับ
อ๋อ
มาใส่สเตอร์ครับ
อืมนึกว่าท่ออะไรจะมีปัญหาเนาะเห็นมา ไม่มีปัญหา เป็นยังไงขับไปแล้ว
นุ่มพอดีครับ
เสียงนุ่มพอดีเนาะ
ครับ
ครับผมแล้ววันนี้มาทำสเตอร์
ครับ
อ๋อ ยังไงลองบอกมาสิจะต้องการยังไง
การรถ
หันมานี่
รถรถรุ่นเดิมใส่สเตอร์อะไร
รถยังไงนะ
รถรุ่นเดิมใส่สเตอร์ไง
รถเดิมๆอ๋อ
ครับ
รถเดิมๆ ใส่ท่อแล้วเนาะ
ครับ
ก็จะจัดสเตอร์หลังให้ สามสองสิบสี่สามสองอย่างนี้แล้วกัน
สี่สามสองครับ
อืม และและนายชอบโซ่สีอะไรครับ
สีเขียวครับ
โซ่เขียวนี่
ครับ
อ๋อ ได้เลยงั้นโซ่เขียวโอ้ วันนี้ลุงไม่มาหรือไม่ให้มา
ลุงไม่มาครับ
ทำไมไม่มา
รอนานเกินเมื่อวาน
<laughs> ลุงนั่งรอนานเกินก็เลยไม่มาครับวันนี้ ลุงไม่มาด้วยวันนี้มาเดี่ยวเลย อ่าโอเคมามานี่สเตอร์สามสองนะครับ นี่เอาจัดเป็นตัวนี้แล้วกันสามสิบสองฟันนี่สเตอร์ชุบ สามสิบเตอร์เลดนะครับสามสิบสองฟัน เอาอย่างนี้ไหม
อย่างนี้แหละครับ
เออแบบนี้นะที่ดูคลิปดูอะไรประจำคือตัวนี้เนาะ
ครับ
เออ ส่วนสเตอร์หน้าที่จัดให้ เจ้าหนูชื่ออะไรนะ
ฟิวครับ
ฮะ
ฟิวครับ
ชื่อฟิวนะครับน้องฟิววันนี้ก็เป็นสิบสี่นะครับหน้า นี่ รถเดิมเนาะ แล้วก็อาจจะซิ่งบ้างเพราะได้ท่อแล้ว ส่วนโซ่นะครับ เจ้าหนูชอบสีอะไร
สีเขียวครับ
เขียวอ่า ฟึบนี่โซ่เขียวเลย ของโอซากิทั้งชุดนะครับ แล้ว เพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ
ผมอยากได้จานดิสเบรกแบบเจาะครับ
อ๋อแบบเจาะอ๋อแสดงว่านายดูดูคลิปประจำเลยรู้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแบบนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับโอ้สวยเลยคันนี้ ถึงเวลาที่จะต้องสวยแล้ว อ่ะใครมา
เอาสเตอร์ครับ
เอาสเตอร์ด้วยนี่ เห็นไอ้หนูซื้ออยากซื้อตามบ่ <laughs> เอาเอายังไง เลือกเลยครับ อ่านายถือไปเลย อ่าเดี๋ยวส่ง เอาตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บ เอาเจ้าของมาถือไปเลย ใส่ตะกร้ารถเอารถไปจอดตรงนั้นเลย เอานะครับวันนี้ช่างโจนะครับหายไปนานหนวดเครารุงรัง <laughs> เจ้าหนูประจำที่เดิมเลยนะครับ เอานะครับงานนี้ก็ยกให้ช่างบุญหอแล้วกัน จัด พาดิษหมดด้วยนะครับงานนี้ต้องเปลี่ยนพาดิษใหม่ อ่านะครับเปลี่ยน ผ้าดิสใหม่นะครับพร้อมกับจานไล่เบานะครับกำลังถอดอยู่
ถ้าถอดก็โหลดหน้าโหลดหลังให้ผมด้วยก็ได้
อะไรนะ
ถ้าถอดก็โหลดหน้าโหลดหลังให้ผมด้วยก็ได้
เพิ่มโหลดหน้าโหลดหลัง
ครับ
อ๋อ กระเทือนแล้วเนาะเออแต่ล้อมันยังใหญ่อยู่เนาะก็ โอกาสหน้าค่อยมาใส่โล มีโครงการใส่โลไหม
นี่
อ่านานไหมอีกนานไหม
ก็หาตังค์ได้ก็มา
เร็วๆนี้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วต่อไปโหลดเนาะไอ้นายเพิ่มเติมคือใส่ข้อโหลดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดหนึ่งข้อโหลดจะเอาสีอะไรครับ
เอา สีน้ำเงินก็ได้
สีน้ำเงินนี่อ่าโอเค โหลดหน้าสักนิ้วครึ่งเนาะ
ครับ
โอ้ย โอ้โห ช่างหอก็หลุดนะครับ ประมาณ เกือบชนเตรเกือบชนเตรก็ประมาณเกือบสองนิ้วครับ นี่ อ่านะครับ การโหลดวันนี้นะครับไม่ได้ใช้หูโหลดนะครับ แต่เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวเยื้องแทนนะครับ นี่ เจ้าหนูเลือกสีเขียวนะครับเพราะว่า จะได้เหมือนกับโซ่เข้ากับโซ่นั่นเอง อ่ะเยื้องดูแล้วจะเป็นยังไงจะเตี้ยแค่ไหนนะครับ
อืมได้แล้ว
อ่ะกดลงพร้อมกันที่ไปเอาน็อตเบอร์สิบสี่มาก่อนไหม
อืม
<laughs> น็อตทองนะครับ เข้าได้กับทุกที่ทุกสีนะครับ นายตรงนี้น็อตทองเป็นยังไง
สวยอะ
อ่า โซ่เขียวนะครับสเตอร์ชุบ ตัวเยื้อง เขียวนะครับ ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหนสำหรับรถน้องฟิวครับจาก วัดเออจากประโคนชัยคุ้มวัดจำปานะครับ เด็ก แม่ แม่เป็นคนทำปลาจ่อมใช่ไหม ปลาจ่อมอร่อยนะครับเดี๋ยววันหลังว่าจะเอามาให้ช่างชิมใช่ไหม อืม เอาละครับดูความเตี้ยนะครับ เป็นเพราะล้อมันยังใหญ่อยู่นะครับจมบังโคลนเลย ล้อจมไป แต่ข้างหลังก็ตัวเยื้องนะครับ ไม่ได้ใส่ตัวหูโหลดครับเป็นตัวเยื้องสีเขียว ไหนลองใส่กระตั้งเดียวสิได้ไหม หรือยังได้อยู่ยังได้เอ้ยยัง ก็ห้าสิบห้าสิบลองลงมาที่อย่าให้ล้ม ได้อยู่เนาะ ใส่ล้อเล็กเมื่อไหร่ก็ต้อง
มาตั้งเปลี่ยนแล้วกัน
เห็นอะไรนี่
คอยคอยเปลี่ยน
เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ดูจากความเตี้ยนะครับถ้าใส่ล้อ ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดคงจะพอดีเนาะ อ่ะลองดูตอนใส่ขอบใส่ล้อก่อนเนาะ เออตอนนี้ยัง ยังสรุปอะไรไม่ได้ อ่ะโอเคครับ เตี้ยเกิน อ้าวเป็นจังไหน
พอดีครับขับได้
พอดีกับขาเราเนาะ แต่นายต้อง มาใส่ขาตั้งเดียวด้วยเด้อ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ